คุณผู้ชมคะวันนี้ 28 พฤศจิกายนนับนิ้วไปอีก 2 วันได้วันลุ้นโชคกันอีกแล้ว
อ๋อเรื่องของการเรียนเลขใช่ไหม
<laughs> เรียนวิชาคณิตศาสตร์แต่
ครับ
คือทั้งนี้ทั้งนั้นไม่ได้มาให้เลขนะคุณผู้ชมแต่จะพูดถึงเรื่องของลอตเตอรี่กันหน่อยเพราะว่าปัญหาสำหรับอาจจะคนซื้อก็ดีคนขายก็ดีหยี่ปั๊วซาปั๊วก็ดีเรื่องของการจำหน่ายสลากเนี่ยมันมีประเด็นเรื่องของการรวมชุดหวยรวมชุดสลากกันอยู่ถูกไหมคะราคาเกินบ้างคนซื้อก็บ่นบ้างว่าโอ๊ยมันแพงเพราะเขารวมชุดขาย
อืม ครับ เออ
ตอนแรกก็มีนโยบายกันบอกว่าจะไม่ให้รวมชุดขายเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยสลากมันเกินราคา
ครับ แต่ที่เราไปดูที่แผงนะไม่มีใครขายแยกเลยนะ
ถูกคือมารวมชุดกันหมด
ขายเป็นชุดทุกคนนะฮะ
แล้วถามว่าปัญหานี้จะแก้ยังไง
อืม
รัฐบาลเขาก็มองว่าเอ๊ะทำเองเลยดีไหม ก็เคยมีการ
ให้มันถูกต้องไปเลย
เสนอเข้าที่ประชุมบอร์ดหลายต่อหลายครั้งแล้วนะคะเรื่องของการแบบถ้างั้นเราก็ทำเป็นรวมชุดแล้วก็ขายตั้งแต่ต้นทางไปเลยแล้วกัน
ครับ อืม
แต่ก็กังวลกันอยู่เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเข้าที่ประชุมครั้งล่าสุดครั้งนี้เนี่ยมันจะผ่านหรือเปล่านะคะเพราะว่ามันยังคงมีอีกปัญหาหลายอย่างมีความยุ่งยากหลายอย่างเหมือนกันที่จะต้องแก้ไขแล้วก็ต้องพิจารณาบริหารจัดการกัน นายธนวัฒน์พลวิชัยโฆษกสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลก็บอกเลยนะคะว่าที่ประชุมสำนักงานสลากวันนี้เนี่ยจะมีการหารือเรื่องการทำสลากรวมชุดแน่นอน
ครับ
มีแน่ๆเรื่องนี้แต่ยังไม่สามารถตอบได้จริงๆว่า จะได้หรือไม่ได้ เพราะว่าการประชุมคณะกรรมการสลากหลายต่อหลายครั้งแล้วค่ะมีคนนำเรื่องนี้หารือตลอดเลยแต่คณะกรรมการเองก็ยังคงกังวลอยู่ว่าการออกสลากชุดเนี่ยมันจะกลายเป็นการเพิ่มปัญหาการรวมชุดสลากขายที่มีอยู่ในตลาดอยู่แล้วเนี่ยมากขึ้นอีกหรือเปล่า นอกจากนี้ยังมีประเด็นที่ต้องพิจารณาอีกเยอะเลยค่ะทั้งจำนวนสลากที่จะออกแบบรวมชุดต้องออกมาเท่าไหร่ต่องวดแล้ววิธีการจำหน่ายกระจายสลากจะจัดสรรให้ใครแบบไหนอย่างไรแถมเรื่องโควต้าสลากโอ้โหเรื่องนี้ความชัดเจนก็ยังหาไม่เจอนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะสำนักงานสลากก็เคยเสนอแนวคิดเรื่องการออกสลากรวมชุด5ใบแบบแยกใบใบละ80 บาทปริมาณสัก 20-50 ล้านฉบับต่องวดซึ่งเป็นการแบ่งส่วนจากโควต้าปัจจุบันออกมาทำก็จะขายต้นทุนชุด5ใบที่352
อืม
บาทขายปลีก400 บาทให้ประชาชน โดยรูปแบบการจำหน่ายสลากชุดเนี่ยนะคะก็จะเสนอให้เลือก4วิธีด้วยกัน วิธีแรกให้ผู้ค้าสลากเดิมมาจองซื้อผ่านระบบอินเทอร์เน็ตธนาคารกรุงไทย
อืม
วิธี2แบบผสมผสานให้ทั้งผู้ค้าสลากเดิมและมูลนิธิองค์กรเข้าถึงสลากชุดพร้อมกัน
อืม
วิธีที่3การเปิดให้มูลนิธิองค์กรได้เข้าถึงสลากรวมชุดและวิธีสุดท้ายเป็นการเปิดให้ลงทะเบียนผู้ค้าสลากใหม่
โอ้ ถามคุณผู้ชมดีกว่าไหมคุณผู้ชมฐานะเป็นผู้บริโภคเนี่ยเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วยถ้ารัฐบาลกองสลากเขาทำหวยชุดจำหน่ายเลย
นั่นน่ะสิ คือเรียกว่าก็ชุดมาตั้งแต่ต้นทางเลยจะได้อ้างไม่ได้
แล้วราคาจะได้ถูกควบคุมตั้งแต่ต้นทาง
คือเป็นราคาเน็ตว่าอย่างนั้นดีกว่า
นะฮะ ปัจจุบันเนี่ยแม่ค้าพ่อค้าชอบขายชุดหนึ่ง2ใบบ้าง5ใบบ้างก็เป็นชุดละ200 500คือใบละ100อะฮะไม่ต่ำกว่านี้
บวกกันขึ้นไปอะนะคะ
บวกกันเข้าไปพอถามว่าทำไมขายแพงเขาบอกว่าเอาก็รับมาแพง
มัน
จากยี่ปัวซาปัวอีกทีหนึ่งนะฮะก็ปัญหามันก็แก้ไม่ได้สักทีนะครับ